เกจิท่านนี้มีดีอะไรถึงสยบเสือสมิงได้อย่างน่าอัศจรรย์ หลวงปู่เจียม อติสโย เกจิชื่อดังเมืองสุรินทร์ ท่านร่ำเรียนวิชากสิณลมปราบเสือสมิง ในช่วงที่ท่านเดินธุดงค์ในป่า พอตกกลางคืน เสือสมิงจะแปลงกายเป็นลูกวัว และทำการร้องเสียงดังเพื่อให้หลวงปู่และพระลูกวัดตกใจ ด้วยความสงสารพระลูกวัดก็ออกจากกลด เพื่อไปช่วยลูกวัว แต่แล้วหลวงปู่เจียมก็ตะโกนบอกว่าอย่าออกไป ทำให้เสือสมิงไม่พอใจเป็นอย่างมาก กลายร่างจากวัวเป็นเสือในทันที และวิ่งมาทำร้ายหลวงปู่เจียม แต่แล้วหลวงปู่เจียมใช้วิชากสิณลม พัดเสือตัวใหญ่ล้มลงหลายต่อหลายครั้ง จนหลวงปู่พูดว่า กลับไปที่เดิม ถึงเจ้าอยู่ก็ทำอะไรข้าไม่ได้ เสือสมิงต้องจำยอม เกจิดังเมืองสุรินทร์ที่สำเร็จวิชากสิณแห่งลม หลวงปู่เจียม อติสโย ทหารและตำรวจต่างยกย่องว่า นี่คือเบอร์หนึ่งด้านแคล้วคลาดปลอดภัย